นี่คุณไม่เชื่อผมนะผมบอกนะพวกเราเนี่ยดงทิ้งซะแล้ว
อืม เขาไม่ได้ทิ้ง เขาให้เราอยู่รอคุณพีกลับมาก่อน เฮ้ย
ไอ้หิน หิน หิน
ทุกคนหยุดก่อน อย่าเข้าไป
ทำไมครับ
มันเป็นกับดัก
จะด้วยนี่ว่าอยากตายช่วยด้วย
ใครเป็นคนจับพวกเขามัดไว้แบบนั้นเนี่ย
ฉันว่า มันคงต้องการล่อให้พวกเราเข้าไปหา
มีคนซุ่มอยู่ทางนู้น
ตรงไหนอ่ะ
ฆ่ามัน
พวกมันคิดจะทำอะไรอ่ะ นั่นสิ
ออกมา ไม่งั้นไอ้สองคนนี้ตายแน่ กูจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง
อย่า อย่ายิง ฉันยอมแล้ว
ยกมือขึ้น แล้วเดินออกมา เร็ว เร็วสิวะ
คุณปัตตภีแย่แล้ว นายอินทำไงดี
เงียบไว้ก่อน เร็วสิ เฮ้ย พวกมึงหลบอยู่ที่ไหน
ออกมา แต่โชว์เก็บไปนั่ง
ไอ้ ไอ้ ไอ้
พี่เร็วไป หินอ่อน หิน
พวกมันรีบไป พวกมันรีบไปแล้ว เร็วๆไงไม่ได้ยินหรือไงพวกคุณหนีแล้วนะ
ทำไม
ระเบิด
ฮะ
ระเบิดในหิน
นี่ไง
นี่ระเบิด
เฮ้ย
เจอระเบิดติดที่ตัวนายอ่อนกับพี่หินน่ะ
แต่พี่ต้องทำสำเร็จ อาคี นายต้องปลอดภัย
คุณหนีไปเถอะครับ ผมยอมตาย
นายอ่อน เชื่อใจผมนะ เราต้องรอดไปด้วยกัน
ใช่
หนีไปแล้วดีกว่าไหมหนีไปแล้ว
ทำไมตัวเลขมันเดินเร็วกว่าเดิมอ่ะ
แย่แล้วมันลัดวงจรทำให้เวลาเดินถอยหลังเร็วกว่าเดิม
พวกคุณหนีไปแล้วหินยอมใจ หนีแล้ว
ไปเถอะครับ หนีไป
เฮ้ย รีบออกจากที่นี่เถอะยอมตายที่นี่
ไม่อาคี อาคี นับหนึ่งถึงสามนะอาคี หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงแล้ว